เดี๋ยวจะมีเกมที่เหลือเนี่ยก็คือจะไปเยือนแบงคอก
อันนี้เกมตัดสินแชมป์เลยถ้าชนะคือจบเลยนะ
ถ้าชนะได้ จบเลย
คือแชมป์ก่อนแชมป์คือรอถือถ้วยแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ที่เหลือคือไร้พ่าย
แล้วก็เล่นในบ้านเจอลำปาง
อืม
แล้วก็ไปเยือนเชียงรายเล่นในบ้านเจอท่าเรือแล้วก็ไปเยือนราชบุรีปิดท้ายที่เล่นในบ้านเจอโคราช
อืม
พี่ว่าเกมเยือนเชียงรายยากสุด
เหรอ
เออ
ใช่มันมีอะไรมากกว่าฟุตบอลเนี่ย
ใช่เพราะเอาง่ายๆนะเขามีเหตุกันอยู่คู่นี้
ใช่ใช่แล้วไป
เขามี
เข้าใจ
เล่นบ้าน
เหตุกันอยู่
เข้าใจเข้าใจ
แล้วก็มันมีพลังแฝงอ่ะ
อ่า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 
แล้วตอนนั้นอ่ะมันอาจจะตรงกับบอลถ้วยบอลอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืมอืมอืม
ส่วนเจอแบงคอกเนี่ยไอ้ยากไหมมันก็ยากดูแต่เฮเบอร์ตี้สีเหลือง
ใช่คือถ้าเขาจะเอาแชมป์ไร้พ่ายนะบุรีรัมย์จะไม่มีการ rotate นักฟุตบอลแน่นอนเพราะว่ามันถึงขั้นเนี้ยผมมองว่า
ใช่
ลุงเนกับทางอิชิอิ
อืม
ไม่มีการ rotate นักบอลเพราะเขาต้องการแชมป์ไร้พ่าย
มันอีก5 นัดเนี่ย
อืม
เขาต้องการสถิติแต่อย่า
เออมันต้องเอาอ่ะ
ใช่
ลืมเจ๊พี่ธง
มีสองถ้วย
เขามี3ถ้วยเลยไทยลีกลีกครับ
เออ เอฟเอคัพอีก
FA ครับซึ่งถ้ามันไม่ rotation เนี่ย
จะไหวหรือเปล่า
ไหว
ปัญหามันอาจจะเกิดก็ได้นะ
ไหวบุรีรัมย์เป็นอย่างนี้ทุกปี
ลุ้นบุรีรัมย์ได้แชมป์ครับเจ๊ดำยังลุ้นเนี่ยพี่สราวุธบุรีรัมย์ยังต้องลุ้นอยู่เหรอตอนนี้ลุ้
ก็เกมหน้าเขากลับมา
นแค่ว่าไร้
ชนะจบ
หงายไพ่เล่น
พ่ายแล้ว
เลย
แล้ว
ดาร์บี้แมตช์แดนอีสาน
ครับ
บุรีรัมย์ก็ถล่มขอนแก่นไป4-1เกมรุกบุรีรัมย์พี่ธงโอ้โหข้างบนไอ
อืม
ดูมูย่า
ดูบุย่าบริ
อืม
โบลิงกิสุ
กี
ไม่คือ
พนัทสุภชัยโอ้โหพ่อคุณเอ้ย
ต้องบอกแบบนี้เจ๊คือ ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะมีคนที่หายและคนที่
อ่าอ่า
comeback กลับมา
ใช่
อ่ะดูบูย่าหายช่วงหนึ่งโบลิงกิเล่นได้
อืม อืม
ตอนนี้ดูบูย่ากลับมาอีกแล้วและนี่คือประตูแรก
อืม อืม
คือสถานการณ์ตอนนี้ของบุรีรัมย์มันคือทุกอย่างเลยอ่ะ
ลงล็อกไปหมดเลยอะ
อ่ะดูนี้ก่อนนี่คือลูกตีเสมอ 1-1
จังหวะนี้ก็เป็นบอลที่พลาดจากเดียนคูสนะเตะแล้วไปโดนอิฟเซน
ไม่เดียนครูเป็นครูจะเขี่ยให้สุรก้า
ใช่แล้วไปโดนอิปซัน
ใช่ใช่แล้วผิดเหลี่ยมเนี่ย
นี่
ใช่
ผิดเหลี่ยม
อ่ะ
เนี่ย อิปซันยิงเก่งมากเลยลูกเนี้ย
ใช่ใช่
ยิงเข้าได้เฉยเลย
ตอนวิ่งไปดูสดพี่คิดว่าไม่เข้า
เออ
มันยิงเข้าได้ไงวะ
ใช่
แล้วมันต้องล้มตัวยิงงี้นะถึงจะแบบบอลจะหมุนหมุนติ้วๆเข้าไปนะ
ลูกนี้โดนไหมโดนไหม
โดนพี่
เต็มเต็มเลยนะ
โดน
ดูขาก็รู้กันกระดุ้งเลยอ่ะ
คือมันโดนบอลเลยคือไม่ใช่คือมันโดน
ขาสะดุ้งเลย
โดนหัวสิ
หัวเลยอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจครับแต่ฟาว
โดนหัวเลยอ่ะ แล้วลูกเนี้ยตกลงมันคือการฟาวอะไรพี่
ก็ประตูออกมาก่อนไง
ตกลงคือประตูออกก่อนใช่ไหม
ประตูออก 29
ขาไม่มันต้องมีขาใดขาหนึ่งแตะที่เส้นแต่นี่ออกมาก่อนครับ
ขา ใช่
โอเค
ใช่ใช่แล้วก็
ถูกต้องการติกาถูกต้องทุกอย่าง
ลูกที่2ที่ยิงอยู่โทษนี่ก็คืออะไรยื้อนะยิงมุมเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
มุมเดิม มุมเดิม ใช่ใช่
สุดท้ายก็ได้ไป
อ่ะยิง เนี่ยลูก2แล้วก็เป็นลูกที่2ของดุมบูย่าด้วย อ่ะหลังจากนั้นบุรีรัมย์ก็คือเขาเรื่อยๆมาเรียงๆเลยอ่ะแล้วนี่ครับแฮตทริกแรกของดุมบูย่าในไทยลีกปีนี้และเป็นแฮตทริกที่2เองนะของไทยลีกที่เกิดขึ้นแฮตท
เนี่ยโอ้โห
ใช่
ริกแรกของใคร
ไม่รู้
ของในของโจน่า
ไอ้นี่ ไงนี่ไงเขาเรียกความจำดีความจำ
โจน่า
จำ
ดี
โจน่า
ไม่ได้จำได้แต่ว่าบูโน่ยิงเบิ้ลเมื่อคืนแค่นั้นเอง
โจน่า
โอ้ไอ้นี่
จำได้แค่2 ลูก
ยังดึงไปเรื่องเดิมอีก
บูโน่อะไรวะไม่รู้
เห็นไหมต่างคนต่างไม่รู้
เนี่ยดูลูกนี้ที่เปิดเนี่ย ต้องยอมรับว่าวันนี้เกมขอนแก่นเอาปีกมาเป็นแบ็คขวา เนี่ยตรงนี้ปีก
อ่า
อ๋อก็เลยป้องกันไม่ดีนะจังหวะนี้นะ
อ่าโอเค
แล้วหลักการป้องกันชัดเจนเลยว่าการป้องกันไม่ใช่แบ็ค
อืม
ก็ทำให้โบริกิเลี้ยงง่าย
เออแล้วนี่ช็อตนี้ก็
อ้าวแล้วดูลูกนี้ครับนี่คือประตูที่14ของสุประชัยใจเด็ดซึ่งเป็นสถิติสูงสุดที่เขาเคยทำได้เมื่อปีที่แล้ว
ดูโบย่าวิ่งเดี๋ยวโอ้โหไม่ยังกับ
แบบ speed มาแบบ
คริสเตียนโบล
จะเอาอ่ะจะเอาอีกลูกนึงอ่ะ
ยิ่งใส่รองเท้าขาวแล้วจังหวะก้าวจุกจุกจุกนาทีที่80กว่ามันก้าวกันอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วดูเขายิงอย่างนี้มั่นใจ
นั่นน่ะดิ
ขอโทษนะมึงแดกอะไรกันเนี่ย
มากเลยนะ
โอ้โห
เออจริงจริงจริง
โอ้โหฟิตมาก
คือ ต้องบอกแบบนี้ว่าเกมรุกก็ไหลลื่น
ครับ
อืม
เกมรับถ้าไม่พลาดเองเนี่ยโอกาสเสียประตูก็น้อยมาก
อ่าใช่
ครับ
ถ้าเราสังเกตจริงบุรีรัมย์เนี่ยประตูที่เสียก่อนนั้นเนี่ยก็จะกองหลังพลาดบ้างประตู
ใช่ใช่
ครับ
พลาดบ้างว่ากันไปนะก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็โอกาสของตัวรุกอย่างโบลิงกิ
อืมอืม อืม
อย่างดูบูย่าได้ร่วมกันเพราะว่าส่วนหนึ่งโกลันคาซิสเจ็บด้วยไงเขาก็เลยต้องหมุนขยับผู้เล่น
เขาสิเจ็บ
อ๋อพลากร
อืม
ที่ไปเตะโดนหัวบริงกิเขามาเล่นแบ็คขวาไง
อ่า อ่
เขาเป็นตัวลุก
พลากรวอกลาง
าใช่ไหมใช่ไหม
ว ราพลวอกลาง
อ่า
อ่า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 
นี่แหละและลูกคือใน line up เขาขึ้นมาเป็นแบ็คขวา
อืม
อืม
เขาไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ดูแล้ว
อ่า
แล้วก็ทั้งลูกสกัดพลาดด้วยแล้วก็ลูกที่
ใช่ใช่
อ่าใช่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 
บล็อกลูกเปิดไม่ได้ด้วยเพราะว่าเหมือนที่พี่ธงพูดการป้องกันไม่ใช่กองหลัง
ใช่ใช่ใช่
อืม
เพราะนั้นวิธีการก็จะคนละแบบกัน
ครับ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่เป็น detail เล็กๆน้อยๆหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตเนาะ
อาจจะได้รู้ว่าจังหวะการสกัดเนี่ยเขาเล่นเขาอาจจะเคยเล่นแรกหลังแหละแต่ว่าที่ผ่านมาเขาเล่นปีกมาตลอดไง
อืมใช่เป็นตัวบนพี่เป็นตัวบน
ตัวบนครับตัวบน
อ่ะแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างจีนวัดก็เซฟเยอะมากนะแต่ว่าโดนไป4ลูกคิดดูดิพี่บอล
ใช่ โหคือเซฟดีมากนะ
เออ
อ่ะจุดโทษก็เซฟครั้งหนึ่งอ่ะ
ครับ
เออ
ใช่ใช่อ่ะทีนี้เรื่องราวของแชมป์ไร้พ่ายที่พูดถึงกันอยู่นะตอนนี้นะเดี๋ยวจะมีเกมที่เหลือเนี่ยก็คือจะไปเยือนแบงคอก
อันเนี้ยเกมตัดสินแชมป์เลยถ้าชนะคือจบเลยนะคือแชมป์ก่อนแชมป์คือรอถือถ้วยแล้ว
ถ้าชนะได้ จบเลย อ่า
ที่เหลือคือไร้พ่าย
แล้วก็เล่นในบ้านเจอลำปาง
อ่า อืม
แล้วก็ไปเยือนเชียงรายเล่นในบ้านเจอท่าเรือแล้วก็ไปเยือนราชบุรีปิดท้ายที่เล่นในบ้านเจอโคราช
อืม
รู้ไหมเกมไหนยากสุด ให้ทาย
ผมว่านะ ถ้าบุรีรัมย์อ่ะน่าจะเป็นเกมที่เล่นกับราชบุรีไหมพี่อุ้ยแต่ก็ไม่ขนาดนั้น
พี่ว่าเกมเยือนเชียงรายยากสุด
เหรอ
ใช่มันมีอะไรมากกว่าฟุตบอลเนี่ย
ใช่เพราะเอาง่ายๆนะเขามีเหตุกันอยู่คู่นี้เขามีเหตุ
ใช่ใช่แล้วไปเล่นบ้าน
อ่าเข้าใจเข้าใจ
กันอยู่
แล้วก็มันมีพลังแฝงอ่ะ
เข้าใจ
อ่า
แล้วตอนนั้นอ่ะมันอาจจะตรงกับบอลถ้วยบอลอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืมอืมอืม
ส่วนเจอแบงคอกเนี่ยไอ้ยากไหมมันก็ยากดูแต่เฮเบอร์ตี้สีเหลือง
อ่าใช่เพราะ
อืม
โดนใบเหลืองเมื่อวานแบบงงๆอ่ะ
เฮเบอร์ตี้สีเหลือง
ใช่ใช่ไม่น่า
อ่าเออ
ไม่น่าไม่น่าไม่น่านะอ่ะก็ในมุมพี่ธงมองว่าเกมกับเชียงรายนะ
ยากสุด
ก็เดี๋ยวรอดูคือถ้าแฟนบุรีรัมย์จะลุ้นให้ไร้พ่ายเนี่ยผ่านแบงคอกให้ได้แล้วคว้าแชมป์ก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวมันมาเอง
และอีกอย่างเจ๊คือถ้าเขาจะเอาแชมป์ไร้พ่ายนะบุรีรัมย์จะไม่มีการ rotate นักฟุตบอลแน่นอน
ใช่
เพราะว่ามันถึงขั้นเนี้ยผมมองว่า ลุงเนกับทางอิชิอิ
อืม
ไม่มีการ rotate นักบอลเพราะเขาต้องการแชมป์ไร้พ่าย
มันอีก5นัดเนี่ย
เขาต้องการสถิติแต่อย่า
มันต้องเอาอ่ะ
ใช่
ลืมเจ๊พี่ธง
มีสองถ้วย
เขามี3ถ้วยเลยไทยลีกลีกครับ
เออ เอฟเอคัพอีก
เอฟเอครับซึ่งถ้ามันไม่ rotation เนี่ย
จะไหวหรือเปล่า
ไหว
ปัญหามันอาจจะเกิดก็ได้นะ
ไหวบุรีรัมย์เป็นอย่างนี้ทุกปี
แต่บุรีรัมย์อย่างที่พี่ธงบอกเมื่อกี้นาที80 กว่า
อย่างนี้ทุกปี เขาจะ rotation ทีละสองตัว
อืม
คือมา rotation ทีมเขาเตรียม
อ่า
เคี่ยวอีชี่อ่ะ
ก็คือมีแผนล่วงหน้า
ครบไม่ได้ครบไม่ได้เคี่ยว
อ่า
ไม่ใช่
เจ้าเล่ห์
หมายถึงว่าแผนงานเขาดีไม่ได้เกี่ยวอย่างนั้น
เขาวางแผนไปแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าโลตัวเนี้ยจะเอาตัวนี้แทนไอ้ตัวนี้เหนื่อยจะเอาตัวนี้แทนเขาวางแผนล่วงหน้าแล้ว
อ่า
แล้วเดี๋ยวมันคือแกนของทีมเขาไม่เปลี่ยน
อ่า อ่าถูกถูก
ใช่
เขาไม่เปลี่ยนแกนเขาเปลี่ยนตัวประกอบ2ตัว3ตัวอย่างที่พี่ธงว่า
ครับ ครับ
อืม
นะก็หมุนกันไปนะ